สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kru Chok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ นางงูเหลือมสืบชาติมาเกิดเป็นคน นายบัวลอยแสงวง เรื่องนี้เกิดที่บ้านแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มแต่เด็กชายบัวลอยแสงวงตัวเรื่อง เกิดประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อเริ่มรู้เรื่องราวกันในวงแคบๆแล้ว ก็บอกเล่ากล่าวขานกันกว้างขวางออกไป มีคณะบุคคลร่วมกันไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง ตามคำเล่าลือคณะหนึ่ง ประกอบด้วยพระคุณท่านเจ้าคุณพระมงคล เมธี เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พระมหาถวันจารยสุโภ วัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านปลัดอำเภอเลิงนกทา และบุคคลที่ไม่ได้กล่าวชื่ออีกห้าคน กับภิกษุสามเณรและชาวบ้านผู้ที่อยากรู้อยากเห็น เดินทางไปอีกจำนวนมาก ในการพิสูจน์สอบสวนเด็กชายบัวลอยต้นเรื่องแล้ว ยังขอสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายราย พอสรุปเนื้อหาสาระได้ดังต่อไปนี้ เด็กที่สืบชาติจากงูเหลือมมาเกิด ชื่อเด็กชายบัวลอยแสงวง คณะ คณะ คณะบุคคลดังกล่าวไปพิสูจน์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เขามีอายุ สิบสาม ปีแล้ว เขาเป็นลูกคนที่แปดของนายดาแสงวง กับนางหนูพุกแสงวง เด็กชายบัวลอยจำอดีตชาติได้สองชาติ เขาเล่าแก่คณะพิสูจน์ว่า เขาจำได้แม่นยำในชาติก่อนหน้าที่เขาได้เกิดมาเป็นงูเหลือม เขาเคยเกิดเป็นกวางตัวเมียเคราะห์ร้ายถูกพรานป่ายิงตาย วิญญาณโอปาติกะ เขาออกจากร่างกวางไปพบกับเจ้าพ่อแห่ง ผีตนหนึ่ง ชื่อเจ้าศรีสงคราม เจ้าพ่อแห่งผีในเขาไปเกิดเป็นงูเฝ้าสมบัติพระพุทธรูป ในถ้ำอ่างน้ำจาง ซึ่งอยู่ในท้องที่อำเภอเลิงนกทา ที่ถ้ำนี้มีงูเหลือมใหญ่เฝ้าสมบัติอยู่หลายตัว ชาวบ้านกลัวงูเหลือมเหล่านี้จึงไม่กล้าเข้าไปในถ้ำ ตัวเขาเอง ตอนที่เป็นโอปติกะหรือวิญญาณกวาง จึงได้ไปเกิดเป็นงูเหลือมตัวเมีย เมื่อตัวเขาตอนที่เป็นงูเหลือม เติบโตเป็นงูสาวก็ได้สมสู่กับงูตัวผู้ในถ้ำ จนมีลูกในท้อง คราวหนึ่ง นางงูเหลือมท้องไปหากินที่ห้วยน้ำจาง มีหมาสองตัวมาเห่ากระโชก นางงูเหลือมไม่กลัวคิดจะจับหมากินเสีย แต่ยังไม่ทันมีโอกาสได้จับกิน ก็มีเจ้าของหมาสองตัวนั้น มาพบงูเหลือมแสดงท่าร้าย จึงเกิดการต่อสู้กับงู งูเหลือมเมื่อได้โอกาสก็หนีไปได้ เมื่อไปถึงปากถ้ำอ่างน้ำจางอันเป็นถ้ำที่ อยู่เฝ้าพระพุทธรูป ยังไม่ทันได้เข้าไปในถ้ำนึกว่าปลอดภัย จึงนอนพักผึ่งแดดจงงีบหลับไป รู้สึกตัวอีกทีก็มีเชือก บ่วงรัดคอแน่น นางงูเหลือมเหลือบตาดูก็เห็นชายคนหนึ่งต่อสู้กันที่ห้วยน้ำจาง กับชายอีกคนหนึ่ง ช่วยกันรัดคองูเหลือมคือตัวเขา แล้วก็ใช้ท่อนไม้ร่วมกันตีงูหัวงูจน ความรู้สึกดับวูบไปรู้สึกตัวอีกทีก็เป็นโอปปาติกะก็คือวิญญาณงู เห็นชายทั้งสองร่วมกันตัดร่างงูเหลือม คือร่างเดิมของเขาเป็นท่อน โอปปาติกะงูติดตามไปจนกระทั่งเขานำเนื้องูหลามไปแกงกินกัน เขาจำชายคนแรกที่สู้กับเขาทำร้ายเขาได้ติดตา และก็โกรธเคืองไม่หาย ในบรรดาพวกคนที่เขากินเนื้องูกันอยู่ มีอยู่คนหนึ่งมาร่วมกินด้วย โอปปาติกะงูเห็นชายนั้น มีลักษณะท่าทางไม่ค่อยดุร้าย เมื่อพวกเขากินกันเสร็จแล้วก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน โอปปาติกะงูก็ตัดสินใจไปกับชายท่าทางใจดีคนนั้น โดยโดดเกาะไหล่เข้าไป จนกระทั่งถึงบ้านของชายคนนั้น พอชายคนนั้นขึ้นบันไดบ้าน เขาจึงออกจากป่าของชายคนนั้น แล้วก็ไปอยู่บนเสารั้วใกล้ๆบันไดบ้าน ต่อมาเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งออกจากห้องมาดื่มน้ำ โอปปาติกะงูจึงโดดจากปลายเสารั้วไปหาหญิงนั้น เลยตกลงไปในขันน้ำ ผู้หญิงนั้นดื่มน้ำเข้าไป ก็ติดโอปปาติกะลงท้องไปด้วย ต่อมาโอปปาติกะงูก็รู้สึกว่าตัวเขาได้เกิดมาเป็นเด็กชายบัวลอย ชายคนนั้นที่เขาก็คือโอปปาติกะงูเกาะบ่ามาก็คือนายดาแสงวงพ่อของเขาเอง ผู้หญิงที่ดื่มน้ำติดเขาเข้าไปลงไปในท้องด้วยก็คือนางหนูพุกแสงวง แม่ในชาตินี้ของเขานั่นเอง เด็กชายบัวลอยเกิดมาจำอดีตชาติได้และก็ผิวหนังประหลาด มีลายเป็นเกล็ดคล้ายเกล็ดงูเหลือมในชาติก่อนของเขา จะเช็ดถูอย่างไรก็ไม่หายเป็นอันเดียวกับหนัง เด็กชายบัวลอยรู้สึกนึกคิดเหมือนอย่างมนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่ความรู้สึกสะเทือนใจ เครียดแค้นเมื่อตอนที่เขาเป็นงู และก็ถูกคนฆ่าตายยังติดอยู่ในใจมาตลอดถึงชาตินี้ เมื่อเขาเป็นเด็กโตพอจำความได้ คราวหนึ่งเขาได้ไปเที่ยวงานที่บ้านหนองแสง เขาพบชายแก่คนที่ฆ่าเขาเมื่อตอนที่เป็นงูเหลือม แล้วก็ตัดร่างเขาออกเป็นท่อนๆแล้วแกงกิน เขายังจำได้แม่นยำ เขาแสดงสีหน้าโกรธแค้นแต่เขายังเป็นเด็ก ทำอะไรชายแก่นั้นไม่ได้ เพียงแค่จับดึงผ้าถุงของชายแก่จนหลุดเท่านั้น ชายแก่ผู้นี้ก็คือนายเหี่ยวกุมารสิทธิ์ ในตอนนั้นเขารู้สึกมึนงงสงสัยว่า เด็กที่ไหนลูกเต้าเหล่าใคร มาดึงผ้านุ่งของเขาจนหลุด และยังมาทำหน้าดุๆใส่เขาอีก ต่อมาเขาได้ทราบจากครอบครัวของเด็กชายคนนั้นว่า เด็กชายบัวลอยก็คืองูเหลือมที่เขาเคยฆ่ามาแกงกินกับชาติมาเกิด เขาจึงซื้อเสื้อผ้ามาให้ และได้ผูกข้อมือรับขวัญเด็กชายบัวลอย อธิษฐานขอขมาลาโทษ อย่าได้จองเวรจองกรรมกันเลย ต่อมานายเหี่ยวกุมารสิทธิ์ ก็กลายเป็นคนจิตใจอ่อนโยน กลัวบาปกลัวกรรมมากขึ้น และนายเหี่ยวก็เป็นคนหนึ่งที่พาคณะพิสูจน์ไปสัมภาษณ์เด็กชายบัวลอย นายเหี่ยวเล่าถึงความหลังให้ฟังว่า เขาเป็นคนบ้านสีแก้วห่างจากบ้านหนองแซงบ้านเกิดของเด็กชายบัวลอยประมาณยี่สิบกิโลเมตร คราวหนึ่ง ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาตั้งใจจะไปจับเต่าที่ห้วยน้ำจาง จึงพาหมาไปด้วยสองตัว เมื่อไปถึงห้วยลำห้วยน้ำจาง ได้ยินเสียงหมามันเห่ากระโชกอยู่ฝั่งตรงข้าม จึงข้ามลำน้ำไปดูก็พบงูเหลือมตัวโต นายเหี่ยวเห็นก็คิดจะฆ่าเอางูไปเป็นอาหาร แต่พอจะจับงูก็สู้ เกิดการต่อสู้กัน สุดท้ายงูเหลือมตัวนั้นหนีไปได้ เมื่องูตัวนั้นเลื้อยหนีไป เขาก็รีบกลับไปที่บ้าน พาเพื่อนคนหนึ่งมาช่วยกันจับงูด้วย พวกเขาตามรอยงูเหลือมไปจนพบ มันนอนนิ่งอยู่ใกล้ปากถ้ำ พวกเขาจึงช่วยกันฆ่างูเหลือมตาย แล้วก็นำไปตัดเป็นท่อนๆแล้วแกงกินกัน เหตุการณ์ที่นายเหี่ยวเล่ามาตรงกับคำบอกเล่าของเด็กชายบัวลอย ชาติที่เกิดเป็นงูเหลือมถูกฆ่าทุกประการ และต่อมาเมื่อนายเหี่ยวทราบเรื่องราว การจำอดีตชาติได้ของเด็กชายบัวลอย ก็เชื่อมโยงเรื่องราวได้ว่า วันนั้นที่เด็กชายบัวลอยแสดงสีหน้าโกรธเคืองถึงกับกระชากผ้านุ่งของเขาหลุด ในงานบ้านหนองแซง ทั้งที่เขาไม่เคยรู้จักกัน หรือพบหน้ากันมาก่อนเลยนั้น ก็คืองูเหลือมที่เขาฆ่าตายสืบชาติมาเกิดนั่นเอง เด็กชายบัวลอยจำหน้าเขาได้ เมื่อครั้งเป็นงูเหลือมที่ต่อสู้กัน และก็โดนเขาฆ่าตาย เอาเนื้อไปกินเมื่อครั้งกระโน้น ปัจจุบัน นายบัวลอยแสงวงอายุห้าสิบห้าปี ตอนตั้งท้องเด็กชายบัวลอย นางหนูพุกผู้เป็นแม่ฝันว่ามีงูตัวใหญ่ มากิ้งมาเกือกมาหาเธอ และก็มาขออยู่ด้วย เด็กชายบัวลอยแสงวงมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ที่ติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิดสองรอย ที่บริเวณหลังและบริเวณรักแร้ ซึ่งเป็นร่องรอยบาดแผลที่สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ในอดีตชาติ ที่นางงูเหลือมถูกพานเหี่ยว ใช้มีดฟันจนตาย และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน พรานเหี่ยวมีรอยแผลเป็นที่เกิดจากการถูกงูเหลือมกัดที่บริเวณไหล่ขวา ในการต่อสู้กันในครั้งนั้นด้วย นายเหี่ยว กุมารสิทธิ์เมื่อได้พิสูจน์เรื่องราวการจำอดีตชาติของเด็กชายบัวลอย แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดในบาปกรรมที่ได้กระทำไว้ เขาจึงบวชอุทิศให้กับงูที่ถูกตัวเองฆ่าในครั้งนั้น เป็นเวลาสามพรรษาท่านผู้ฟังครับ การละบาปอกุศลทั้งปวง ท่านว่าเวรกรรมมีจริง ภพชาติมีอยู่จริง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ